สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Lomaloma Sweety ที่จะนำข้อมูลดีๆมาให้แชร์ให้กันฟังนะคะ เกาหลีตั้งชื่อมีดกีวีของไทยว่าความผิดพลาดของประเทศไทย เพราะมันดีเกินราคา ชาวทวิตเตอร์แห่แชร์ภาพมีดยี่ห้อกีวี ซึ่งเป็นแบรนด์สินค้าไทย ว่าขณะนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลี เนื่องจากคุณภาพดีเกินราคาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โซเชียลมีเดียทวิตเตอร์มีการแชร์ภาพมีดยี่ห้อกีวี ซึ่งเป็นมีดแบรนด์ไทย ที่คนไทยใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยขณะนี้มีดยี่ห้อกีวีได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลี เนื่องจากคุณภาพที่ดีเกินราคา โดยในภาพเป็นภาพเว็บไซต์ขายของออนไลน์ ที่มีการขายมีดกีวีหลายขนาด ที่มีราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ด้วยราคาที่ไม่แพงแต่กลับมีความคมและคุณภาพดี จึงทำให้ถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านชาวเกาหลีอย่างมาก จนถึงกับตั้งฉายาให้มีดยี่ห้อกีวีว่าความผิดพลาดของประเทศไทย แต่วลีนี้ไม่ใช่คำตำหนิหรือต่อว่าในเชิงลบแต่อย่างใด ความผิดพลาดของประเทศไทยที่ชาวเกาหลีหมายถึงนั้น หมายความว่าคุณภาพมีดนั้นดีเกินราคา จนชาวเกาหลีสงสัยว่าประเทศไทยอาจเผลอตั้งราคาสินค้าผิด จนทำให้ราคาต่ำกว่าความเป็นจริงหรือเปล่านั่นเอง นอกจากนี้ยังมีผู้เข้ามาแสดงความเห็นเกี่ยวกับมีดยี่ห้อกีวีอีกเป็นจำนวนมาก โดยบางคนก็กล่าวถึงประสบการณ์ที่ดีในการใช้มีดยี่ห้อนี้ บางคนก็เล่าว่าพ่อแม่ของตนใช้มีดยี่ห้อนี้มานาน เพราะติดใจในความถูกและดี นอกจากนี้ก็มีผู้ที่แสดงความคิดเห็นว่าถ้ามีดยี่ห้อกีวีได้ปรับรูปลักษณ์ให้ดูทันสมัยเพิ่มอีกเสียหน่อย น่าจะส่งไปแข่งขันกับแบรนด์ดังหรือแบรนด์ต่างชาติได้อย่างแน่นอน ต้องขอขอบคุณข่าวข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวข้อมูลดีๆ จาก Lomaloma Sweety ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่นะคะ